สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูปอจะมาแนะนำการสอบของเด็กๆ แบ่งเป็น 3 ส่วน
การสอบของอนุบาลนะคะ แบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ประเมินพัฒนาการมีด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และด้านสติปัญญา ซึ่งพ่อแม่จะมีส่วนร่วมในการประเมินกับครูด้วยนะคะ ด้านแรกก็คืออารมณ์และสังคมเป็นแบบทดสอบ A เป็นแบบประเมินโดยที่ผู้ปกครองจะต้องกรอก Google Form ต่อมาด้านร่างกายนะคะ เราจะประเมินผ่านการถ่ายกิจกรรม ถ่ายวิดีโอมาส่งครูนั่นเอง กิจกรรมเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ และด้านสุดท้ายด้านสติปัญญานะคะ ก็จะมีการถ่ายวิดีโอประเมินการอ่านการเขียนของเด็กๆส่งมาให้คุณครูประเมินนะคะ การประเมิน4ด้านนี้นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วคุณครูนำมากรอกในสมุดพัฒนาการเด็กค่ะ
การสอบ A ก็คือการสอบโดยที่มีแบบประเมินแบบฟอร์ม Google Form แบบนี้ ส่งไปเป็นลิงก์ให้กับผู้ปกครองนะคะ ได้เช็คพัฒนาการ เกี่ยวกับด้านสังคม และก็ด้านอารมณ์ของเด็กๆเมื่ออยู่ที่บ้าน ครูไม่สามารถจะประเมินด้านสังคมและด้านอารมณ์ตอนที่เด็กๆอยู่ที่บ้านได้ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด เด็กๆทำกิจกรรมต่างๆที่บ้านถูกไหมคะ ความรับผิดชอบการดูแลของหรือความเอาใจใส่กระตือรือร้นในการทำงานเนี่ย เด็กๆเนี่ยทำกันอยู่ที่บ้าน ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นคนเช็คในจุดนี้นะคะ แบบประเมินพัฒนาการ พ่อคุณแม่ให้กรอกชื่อของลูกๆนะคะ แล้วก็กรอกความสูงและน้ำหนักของเด็กๆปัจจุบันให้คุณครูด้วยค่ะ เพื่อคุณครูจะได้เอาไปลงในสมุดพก ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทำข้อสอบแบบวัดประเมิน A สำหรับผู้ปกครองให้เสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งมาให้คุณครูด้วยว่าคุณครูคะทำแบบประเมิน A เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ประเมินจริงด้วยแบบประเมินแบบที่2 แบบประเมิน B แบบประเมิน B นะคะ เป็นแบบประเมินทางด้านร่างกาย เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำนะคะ โดยที่ออกไปข้างนอก คุณครูจะมีคลิปวิดีโอสำหรับทดสอบความเก่งของเด็กๆนะคะ ในการเคลื่อนไหวร่างกาย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงแน่นอนอยู่แล้ว เราจะมาทดสอบกันสักนิดนึงนะคะ ต้องมีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ในการทดสอบทางด้านร่างกายได้แก่ ลูกบอลค่ะ ลูกบอลนี้นะคะต้องสามารถกระเด้งลงพื้น แล้วกระเด็นกระดอนขึ้นมาให้เด็กๆจับได้ทันนะคะ ขนาดพอเหมาะกับเด็กๆ จะเป็นลูกฟุตบอลก็ได้หรือลูกบาสก็ได้นะคะ หรือลูกบอลของเล่นก็ยังได้ค่ะ แต่ต้องกระเด้งจากพื้นจากมือลงไปสู่พื้นแล้วขึ้นมาได้นะคะต่อมานะคะก็คือขวดน้ำนะคะจำนวน 10 ขวด เป็นขวดน้ำนะคะ เราจะนำขวดน้ำทั้ง 10 ขวดนี้นะคะ เติมน้ำให้เต็มเสร็จแล้วเอามาตั้งมีระยะห่างระหว่างกันเพื่อที่ให้เด็กๆวิ่งซิกแซกหลบได้ค่ะ เป็นการทดสอบการวิ่งซิกแซกนั่นเอง อุปกรณ์มีเพียงเท่านี้นะคะ แต่กิจกรรมที่เราทำนะคะมีทั้งหมด 4 กิจกรรม กิจกรรมแรกก็คือ กระดอนบอลเด้งลงพื้นและให้ลูกรับให้ได้ค่ะ กิจกรรมที่2นะคะก็คือ วางขวดในระยะห่างเท่าๆกัน และให้เด็กวิ่งซิกแซกหลบไปหลบมาแบบนี้ค่ะ หลบไปแล้วก็ขากลับก็ต้องหลบกลับด้วยนะคะ กิจกรรมที่3นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ หาพื้นที่ที่เป็นพื้นเรียบๆและปลอดภัยนะคะ หาพื้นที่กว้างๆ กระโดดขาเดียวนะคะ เด็กๆจะต้องสามารถกระโดดขาเดียวจากจุดที่กำหนดไปถึงจุดสุดท้ายได้โดยที่ เด็กๆทำได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ หนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือกิจกรรมที่เด็กๆต้องถอยหลังค่ะ อยู่บนเส้น คุณพ่อคุณแม่หาเส้นให้นะคะ จะเป็นขึงเชือกหรือว่าจะเป็นวาดเส้นกับพื้นก็ได้นะคะ การเดินถอยหลังนะคะ ต้องเก็บมือให้เรียบร้อยห้ามกางมือแบบนี้นะคะ เพราะว่าในแบบวัดและประเมินสำหรับเด็กอนุบาล3นะคะ เราจะเก็บมือกันอย่างเรียบร้อยแบบนี้ เหล่มองด้านหลังได้นิดหน่อย เหล่มองด้านหลังได้นิดหน่อย แต่ว่าจะต้องเดินนะคะ จากจุดแรกไปจนถึงจุดสุดท้ายโดยที่ไม่หงายหลังค่ะ ต่อไปด้านสติปัญญานะคะ ด้านสติปัญญาเป็นข้อสอบ C ข้อสอบ C นะคะ เป็นด้านสติปัญญา คุณพ่อคุณแม่ต้อง ทดสอบลูกๆ โดยการให้ลูกๆเขียนและอ่านให้คุณครู อัดเป็นวิดีโอให้คุณครูนะคะ กิจกรรมแรกมาเลย กอไก่ค่ะ เด็กๆสามารถอ่านกันได้ทุกคนแล้ว แต่คุณครูจะทดสอบว่าลูกสามารถอ่านกอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอกันได้คล่องหรือยัง ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า กอไก่อ่านว่ากอนะคะ เด็กๆอ่านลงมาในคลิปวิดีโอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ไปเรื่อยๆจนจบ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เท่านี้ค่ะ อันที่2อ่านเล่ม Hello Tree นะคะ Hello Tree เราจะมาทดสอบการอ่านพยัญชนะ A ถึง Z กัน ไม่ยากค่ะ เฉพาะ A ถึง Z นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ตั้งกล้อง แล้วก็ให้ลูกอ่าน A B C จนจบไปถึง Z นะคะ ถึง Z นะคะ A B C D E ประเด็นสำคัญนะคะในการอ่านกอไก่และ ABC คุณพ่อคุณแม่จะต้องให้ลูกชี้ให้ถูกตัวค่ะ I J K ไปจนถึง Z นั่นเอง ถ่ายวิดีโอตอนลูกอ่านมานะคะ แล้วส่งให้คุณครู เอาอันที่ดีที่สุดค่ะ งานต่อไปด้านสติปัญญานะคะ ใช้สมุดค่ะ คุณครูเคยให้เล่นเกมในห้องเรียนไปแล้ว คุณครูบอกเลขเด็กๆวาดภาพจำได้ไหมคะ รอบนี้เราจะมา 10 เลขเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูขึ้นไว้ให้ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องเปิดเล่มนะคะ แล้วเขียนด้านบนเป็นแบบนี้ให้ลูกก่อน ข้อสอบ 1-10 วาดรูปให้เท่ากับจำนวน คุณพ่อคุณแม่จะเขียนเลขให้ลูก 1-10 ก็ได้ หรือเด็กน้อยจะเขียนเองก็ได้นะคะ เขียนเครื่องหมายเท่ากับด้วย เพราะว่าเราจะวาดรูปให้เท่ากับจำนวนข้างหน้านั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขียนแบบงานไว้เสร็จแล้ว ข้อสอบพร้อมแล้ว ลูกก็เริ่มทำ คุณพ่อคุณแม่ตรงนี้แหละค่ะ หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็คือถ่ายวิดีโอตอนลูกวาดภาพให้ด้วย จะเป็นรูปอะไรก็ได้แต่จำนวนจะต้องถูกต้องตามเลขที่กำหนดไว้ข้างหน้าค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างด้วย ตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆค่ะ แถมเลขที่ด้านหลังด้วยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆถ่ายภาพร่วมกับข้อสอบ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องเขียนว่าข้อสอบ 1-10 ให้คุณครูด้วย เพื่อเก็บเป็นหลักฐานค่ะ ลูกก็ถ่ายรูป แล้วส่งมาให้คุณครูค่ะ สุดท้ายไม่ยาก เขียนอยู่ทุกวันแน่นอนเด็กๆเขียนได้อยู่แล้ว นั่นก็คือ ข้อสอบเขียนชื่อค่ะ คุณพ่อคุณแม่รบกวนนะคะ เขียนคำว่า ข้อสอบเขียนชื่อให้ลูก แล้วก็เขียนเลข 1 2 3 ให้ลูกนะคะ หมายความว่าลูกจะต้องสอบและตั้งวิดีโออัดลูกตอนที่เขียนชื่อของตัวเองนะคะ เขียน 3 ชื่อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดูอย่างใกล้ชิดเวลาเขียนเนี่ย ให้เขาเขียนแบบที่เขาเคยเขียนเลยค่ะ คุณครูจะดูว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเขียนชื่อของตัวเองได้หรือยัง จะผิดจะถูกไม่ว่าแต่จะดูว่าเด็กๆสามารถเขียนได้หรือไม่ มีความพยายามในการเขียนจนจบได้หรือไม่ เขียนเฉพาะชื่อนะคะ นามสกุล ชื่อนามสกุล เลขที่ไม่ต้องนะคะ แล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปคู่กับชื่อมาด้วย เป็นหลักฐานให้คุณครูนะคะ ข้อสอบวัดสติปัญญาของเด็กๆนะคะ สติปัญญาของเด็กๆคุณครูจะวัดได้จากการอ่านภาษาไทย การอ่านภาษาอังกฤษ การรู้ค่าของเลขและการเขียนชื่อนะคะ พยายามถ่ายวิดีโอมาให้ได้มากที่สุดแล้วคุณครูจะเห็นพฤติกรรมแล้วก็พัฒนาการของเด็กๆ ครูจะนำงานเหล่านี้ที่คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้คุณครูนะคะ ลงในแบบประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะคะ ตามรายชื่อของลูกๆทุกท่านนะคะ จะมีรายจุดประสงค์อยู่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้ความร่วมมือนะคะ คุณครูจะสามารถเช็คพัฒนาการของลูกนะคะ ได้ตรงตามความเป็นจริง คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคุณครูด้วยในสถานการณ์โควิดที่เราไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ ดูวิดีโอนี้ วิดีโอนี้จะเป็นการชี้แจงและหวังว่าผู้ปกครองทุกท่านนะคะ จะให้ความร่วมมือ หรือถ้ามีปัญหาอะไรให้ผู้ปกครองนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษาคุณครูได้ตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ